จะเปิดประตูก่อน นะเปิดประตูเปิดประตู ต้องเปิดประตูที่จะเข้าไป ด้านในด้านในจ้า แทงแทงแทง แทงแทง ดาด้ากำลังมา อ้าวหอบหิ้วฮะหอบหิ้ว นี่ฮะหอบหิ้วมาแล้ว FC นี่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 ดาด้าตัวจริงเสียงจริง
ไม่รู้อะไรบ้างเลย
<laughs> นี่ FC ดู
มีทั้งแข้งมีทั้งขา
เบื้องหลังการทำงานค่ะต้องหอบแบบนี้แหละ <laughs> เบื้องหลังการทำงาน จะถูตรงนี้ก่อนเลยจะไปทางโน้น
แล้วแต่เจ้าถ้าเจ้าถูนี่ก็
เอออ่ะโอเคจะได้FC นะ อ่ะก่อนอื่นเราก็ต้องไปเปิดก่อน
เปิดก่อน
ไปเปิด
เสียงอะไร
เปิด
เดินบ่อยก็เข่าเริ่มไม่ดีแล้ว เดินบ่อยก็เข่าเริ่มไม่ดีแล้ว
กวาดอันดับแรกกวาดก่อนนะคะท่านผู้ชม เพราะว่า คือห้องมันก็ไม่ได้สกปรกนะ FC นะคือมันสะอาด ไม่สกปรกนะฮะ ทำความสะอาดง่าย ก็คือไม่หนัก
มาเก็บเห็ดดองน้ำหวานด้วยกันจ้าค่ะเยอะมาก วันนี้เห็ดจะช่วยชีวิตไหมเอ่ย เห็ดจะช่วยพยุงชีวิตไหมวันนี้
กวาดเสร็จแล้วเราก็ถูนะ FC เห็นไหม
กวาดเสร็จแล้วก็ถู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 เสร็จแล้วก็เรียบร้อย
ใช่ค่ะ ไม่ได้ยากเลยค่ะทุกคน สงสารไม้ถูพื้นจังเลย ไม่มีไม้แบบเหมือนของดาด้าเลยนะ FC เอ้ย ดู
ของค่อยก็ต้องขอบคุณคุณวิคามาที่ซื้อให้นะ
ดาด้ามีผู้ใหญ่ใจดีซื้อไม้ให้นะ ไอเรานี่ต้องทำแบบนี้นะท่านผู้ชม
เอ้ยใช้สองคนกับย่า
โอ้ ย
ก็เบาแรงไปหน่อย
ใช่ ได้ที่ถูเหมือนดาด้านี่มันจะปั่น
ทำงาน
แห้งเลย
เพลินเนาะ แต่ไม่ยากหรอก
จริงมันต้องเป็นไม้ถูพื้นแบบเหมือนดาด้านะ FC เพราะว่ามันปั่น ปั่นปั่นแล้วก็ค่อยมาถู ไม่เป็นไร ไม่มีก็ใช้อันนี้ไป ห้องน้ำก็สะอาด ไม่สกปรกเลย ห้องน้ำไม่ได้สกปรกเลยนะทุกคน มันเป็นอะไรที่ง่ายมากท่านผู้ชม นะมันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะคะ <laughs> ไป อ่ะด้านในเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ด้านนอกโอ้ถอยจนแบบจะสะดุดเลยฮะ โอ้ ไปต่อไปแล้วก็ด้านนอกนะท่านผู้ชม เพราะว่าห้องไม่ได้สกปรกอ่ะลืมเอาเก้าอี้เข้า เก้าอี้ถ้าไว้ข้างนอกมันจะ พัง มันจะพังนะ ไว้ข้างในจ้ะ วันนี้อากาศดีค่ะทำงานแบบสบายๆชิวๆนะวันนี้ไม่ร้อนนะดาด้านะ ดาด้าก็อยู่ข้างบนนะคะ FC ไม่ได้ทำคนเดียวนะคะทุกคนไม่ได้เสนอหน้าคนเดียวนะ เสนอหน้าสองคนนะคะ
เราทำคนละ
<laughs> ไหนมาเสนอหน้าหน่อยที่1 2 3
สวัสดีค่ะ
ทำเยอะ แต่ว่าเราแยกกัน
แยกกันทำ
นะเราแยกกัน
ได้เสร็จไว
แต่ถ้ามีคนมาพักเราทำด้วยกันนะ
จะได้เสร็จไว
จะได้เสร็จไวเอา
ค่ะ
นะคะ อันนี้เรากวาดก่อนนะ เพราะเรามีสายน้ำฉีดเลยตัวนี้นะฮะจ้ะ ฉีดแล้วเราก็ขัดไปด้วยนะฮะ มันจะได้สะอาด หญ้าก็กำลังขึ้นอีกแล้วฮะหญ้ามาอีกแล้วครับท่านผู้ชม หญ้ากำลังขึ้นสูงเลยตอนนี้ เดี๋ยวจะแวบมาฮะ เดี๋ยวจะแวบมาตัดเพราะว่าตรงที่แตนอยู่ไม่ได้ตัดเลยฮะ ตั้งแต่แตนไปก็ยังไม่ได้มาตัด <laughs> อ่ะกวาดก่อนนะคะ FC นะเราอยู่ที่บ้านแม่อ้วนนะฮะตอนนี้ ตอนนี้ก็กวาดก่อนนะฮะกวาด ก่อนแล้วถึงจะ ฉีดน้ำนะล้างขัดเลยนะท่านผู้ชม หญ้าตรงที่มีแตนนะคะก็ยังไม่ได้ตัดนะเพราะว่า พอดีหญ้าเพิ่งเอาแตนออกไปนะ FC นี่ตรงบริเวณตรงนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดเพราะหญ้ามันขึ้นเยอะแล้วนะคะนี่ นะคะเพราะว่าแตนมันอยู่ตรงต้นไม้ต้นนี้ ออกไปแล้วนะคะแตนออกไปแล้วไป เดี๋ยวเราก็กวาด ด้านนี้บ้าง อันนี้เราก็ล้างฉีดจนสะอาดเลยนะ สะอาดเลยนะ FC เอ้ย หน้าฝนหญ้าก็ขึ้นเร็ว ขึ้นเร็วมาก พอเรากวาดแล้วนะคะเราก็ จะทำการฉีด อ้าว เราจะทำการฉีดนะ FC ฉีดนะใช้ระบบฉีดเลยนะทุกคน น้ำแรงน้ำแรง เราก็มีน้ำยานะคะทุกคน นี่นะคะนี่ เดี๋ยวนี้ก็ใช้ระบบใหม่ เดี๋ยวเราต้องดึงสายก่อนนะทุกคน FC ทุกท่าน งั้น มันไม่ไปฮะ สายมันไม่เดินนะท่านผู้ชม นี่เรามีน้ำยานะท่านผู้ชม น้ำยาอยู่ในถังนะคะ อันนี้เรามีงานรำนะ99นางรำนะคะ ตอนช่วงเย็น ชาวบ้าน5หมู่บ้านหรือเปล่า รวมทั้ง YouTube ด้วยนะ
มีบ้านสรศรีจำปาดงแล้วก็
ห้วยน้ำเที่ยง
ห้วยน้ำเที่ยงแล้วก็บ้านีสามัคคี
สามัคค แล้วก็บ้าน YouTube
แล้วก็บ้าน YouTube
โอ้โห ยิ่งใหญ่แน่ๆเลย
ห้าหมู่บ้านค่ะ
ข่าวดีข่าวดีเนาะ
มาดู
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะเราก็จะได้ค่าขนมค่าข้าว นะทุกคน
เมื่อวานนี้ค่อยไปกวาดลานองค์ปู่ ค่อยบอกว่าปู่จ๋ากวาดลานนางรำแล้วไม่มีงานรำเด้อมาเลย
มาเลย
ข่าวดีได้รับข่าวดี
ข่าวดีเข้ารัวๆเลยงานนี้
ได้รับข่าวดีงานใหญ่เลย 99
งานใหญ่เลย ใหญ่สมชื่อ
ขอบคุณคุณนิพามากนะคะที่ซื้อ ไม้ถูให้นะคะทำให้
งานโปรโมทไม้ถูพื้นตัวเองอีก
ง่าย ทำให้ง่ายแล้วก็ เราไม่ต้องถูกับ้มือนะไม่ต้องถู
โอ ย นะดาด้ามีไม้ถูพื้นจากผู้ใหญ่ใจดีนะฮะทุกคน
ก็ขอให้บุญหนุนนำคุณนิพามาศเด้อแล้ว ก็ที่นอนด้วยนะคะที่นอนก็ขอบคุณคุณนิพามาศนะคะ
สะอาด สะอาดจนไปถึงดาวอังคารเลยนะ FC ความสะอาดนี้ไว้ใจเรา <laughs> นะไปถึงดาวอังคารเลยนะฮะทุกคน <laughs> โอ้ย โฆษณาตัวเองหน่อยโฆษณาตัวเองหน่อยนะ จ้ะ นี่นะคะ ความสะอาดไว้ใจเรา สะอาดไปถึงดาวอังคารเลยนะทุกคน มาแล้วฝนตกอีกแล้ว 6 นาฬิกาไง อ่ะภาษาก็มา
17 นาฬิกาบอกเราลำ
16
ขณะนี้เวลาเท่าไหร่นะ
บ่ายสาม
บ่าย 3
บ่ายสามเอง
15
เออ
15แล้วก็16เขาก็มารอไง
อืม อย่ารอเป็นชั่วโมงเลย
โอ้
สุดยอด
มันก็ว่างไม่ได้ดีกว่า
มารอเป็นชั่วโมงเลย
เขาน่าจะว่างนะ เพราะว่ามันยังไม่ได้เกี่ยวข้าว
<laughs> อืม
มันยังไม่ได้เกี่ยวข้าวก็เลยว่า โอ้ย จะรอดีกว่า
ก็เปิดบ่ได้
มันเปิดก็ได้ปะ
ฮะ
มันจะเปิดง่ายๆนี่แหละ
ฮะ ก็เปิดบ่ได้เลยดาดา
มันจะเปิดง่ายอยู่ด้วยล่ะ
เออก็ยังว่าอยู่ เนาะ เนาะจังใดนี่ เนาะดาดา
มันแน่นจังนะ
เลิก
โอ้โห
มันแน่น มันแน่น
มันแน่นค่อยบอกว่ามันแน่น
มันแน่น
เก็บกวาดทำความสะอาดกันเด้อ
อ่ะป้ามาแล้วนะ ป้ากลับมาแล้วไปถอดปลั๊กน้ำปลั๊กต้นมะยมแม่อ้วนนะนี่ FC มะยมดู นะคะโอ้โหสูงขนาดนี้แล้วเชียว นี่นะคะ ยังไม่พอนะมะขามหวาน กำลังขึ้นแล้วนี่มะขามหวาน FC อนาคตนี่โอ้โห
ใส่ปุ๋ยแล้วงามเลย
ใส่ปุ๋ยแล้วงามเลยใครใส่ใครใส่
ดาด้า
<laughs> ใครตัดหญ้าใครตัดหญ้า
แอน เฟมิลี่
นี่นะคะโอ้โหดูยอดกำลังงามเลยดู
กำลังแตกยอดงาม
โอ้โหยอดงามมากเลยดูมันออก ยอดงามมากเอ้ย นะ FC ท่านผู้ชม ดูต้นนี้สวยมาก ดาด้า ต้นนี้สวยจริงๆ งาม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  อ่ะนี่นะคะ FC นะต่อไปก็เป็นดาด้ากำลังทำอยู่นะ แอดแอนนะในส่วนแอดแอนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ FC ทุกท่านนะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะสวัสดีค่ะ